จะทำบุญเป็นค่าน้ำมันจะทำบุญเป็นค่าพลขับหรือว่าคนขับรถของวัดรถรางของวัดหรือโยมก็ทำไปได้โยม นะมีสตางค์ปีกมีสตางค์ย่อยโยมก็ใส่ลงไปในตู้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็เป็นการช่วยนะบางคนบอกไม่อยากใช้ฟรีกลัวจะเป็นหนี้วัดนะจะติดตัวไปจะติดใจกันไปอันนั้นก็ไม่ว่ากันญาติโยมทำได้ หรือบางคนบางท่านบอกวันนี้ไม่มีสตางค์ปีกสตางค์ย่อยมาก็ไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวมาคราวหน้าก็ให้ทำกัน นะเพราะว่า รถรางวัดสะตือนั้นบริการฟรีให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้เดินทางมาวัดสะตือ เอารถมาจอดที่ลานจอดรถของวัดสะตือจะเป็นลานที่1ก็ดีลานที่2ก็ดีญาติโยมทางวัดสะตือก็จัดรถรับส่งให้ญาติโยมสาธุชนหลายก็เพื่ออำนวยความสะดวก โยมมาแล้วก็ให้มีความสะดวกมาถึงวัดสะตือและให้มีความสะดวกเนี่ย เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่ต้องกังวล มาวัดสะตือแล้วบอกไม่มีที่จอดรถมาสมัยก่อนอาจจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่ได้ซื้อที่ตอนนี้เราซื้อที่ไว้ทั้งสองลานเนี่ยลานที่1และลานที่2ซึ่งทางวัดได้จัดซื้อไว้เรียบร้อยแล้วก็ จัดเป็นที่จอดรถ เมื่อถึงงานเทศกาลใหญ่ๆวันอาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ญาติโยมสาธุชนนำรถมามาก ลานจอดรถของเอกชนด้านหน้าวัดโน่นใกล้วัดโน่นก็เต็มมาลานที่1ก็เต็มไปลานที่2บางครั้งลานที่2ก็เต็มญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทำไมจึงเต็มก็เพราะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้มาวัดสะตือนั้นเป็นคนมีสตางค์ญาติโยม มีสตางค์ก็มีรถส่วนตัวกันมาเป็นประจำมากันมาก แต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละคราวอันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ว่ามาวัดสะตือแล้วโอ้มาเห็นผู้คนมากมายมาใช้บริการรถรางของวัดสะตือนะบางคนบอกโอ้ไม่เคยขึ้นรถรางเคยเห็นแต่ในหนังในภาพยนตร์ไปตามสวนต่างๆไปที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆมีรถรางให้นั่ง นะเห็นในภาพยนตร์ในหนังในสารคดีต่างๆแล้วโอ้อยากจะนั่งรถรางบ้าง นะมาวัดสะตือได้นั่งแน่โยมแต่ต้องมาจอดรถที่ลานจอดรถของวัดสะตือเราก็วิ่งรับส่งแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะทั้งไปทั้งกลับ
มาแล้วผ่านจุดคัดกรองนะครับนะจากโควิด
เรียก
2019 เป็นการป้องกันสวมแมสหน้ากากอนามัยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เชื้อเชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญกันเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ ธูปเทียนทอง ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทิพยมาราบุภามาลัย ก็จะอยู่กันทางด้านในเนี่ยวันนี้พี่น้องมาแล้วยังไงยังไงเอากุศลผลบุญเอาคุณงามความดีมาเป็นเสบียงบุญเดินทางมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับนะเดินตรงไปด้านใน เดินตรงมาด้านในเลยจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์จะแลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์ย่อยจะแลกแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์ปลีกเราจะได้สะดวกในการทำบุญธนาคารบุญของวัดสะตือก็อยู่ตรงซ้ายมือก่อนถึงดอกไม้ธูปเทียนทองพี่น้องมาแล้วจะแลก สตางค์ก็แลกสตางค์กันตรงนี้แล้วมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองสลับดอกไม้ธูปเทียนทองมาริมาราบุภามาลัย ลูกสาวแม่ทองใบก็นั่งขายทองกันอยู่ยินดีต้อนรับนะครับปัจจัยใส่ตู้เลยชุดละ20 บาทถ้าจะแก้บน25 บาทนะแม่นะเราจะได้ไม่ติดหาดสินบนบางครั้งบางทีเนี่ยเอาได้บนบานสารกล่าวหลวงพ่อเอาเข้าไว้มาถึงแล้วดอกไม้ธูปด้านในนี้เลยบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเดี๋ยวเข้าไปกราบเข้าไปปิดทองจากหลวงพ่อโตพระพุทธไสยาสน์พระนอนองค์นี่ก็เป็นประวัติของหลวงพ่อของวัดสะตือก็พ่อโตพระพุทธไสยาสน์พระนอนองค์ใหญ่มาวัดสะท่านก็จะได้มาเห็นประวัติของทางวัดสะตือของเรามาแล้วจะเติมน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิดวันอาทิตย์พระปรางถวายเนตรวันจันทร์พระปรางห้ามญาติอังคารไสยญาติวันพุธอุ้มบาท พฤหัสขัดสมาธิวันศุกร์ลำพึงวันเสาร์นาคปลกทั้ง7วันเราก็มีกันคล้อมมูลบริบูรณ์ดีฉะนั้นมาทางนี้จะทำบุญโลงเย็นสร้างโรงศพเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ ต่อตาบูชาโชคเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติยาธิคุณ ท่านเจ้าอาวาสวัดสะตือเจ้าคณะอำเภอเรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีโครงการบริจาคโรงเย็นเดือนละ1หลังด้วยกันให้กับวัดที่ธุรกันดารขาดแคลนหรือไม่มีท่านก็มาสร้างบุญบารมีกันตรงนี้จะทอดพระป่าประจำปีเกิดเป็นการทำบุญให้กับพ่อแม่เรา เราเกิดจากท้องแม่ปีไหนเราเกิดจากท้องแม่มีปีอะไรเราก็ทำบุญให้พ่อเราแม่เรา ปีชวดติดปีชวดปีฉลูปีขานปีเถาะมะโรงมะเสงมะแม่มะเมียวอกระกาจอกุล12ปีนักกษัตริย์12ราศีเกิดจากท้องแม่ปีไหนปีอะไร เดินทางสู่สถานลานบุญลานกุศลของวัดบ้านเกิดถิ่นกำเนิดท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดสะตือตั้งอยู่ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ของเรานั้นมาเป็นเสบียงบุญด้วยกัน ให้ท่านได้และร่วมอนุโมทนา นะคุณเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสร้างโรงทาน นะพระเดชพระคุณนะแจกให้กับ นะพระเดชพระ แร่เหล็กน้ำพีของดีในประเทศไทยนะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จไม่งั้นแม่อยู่สะตือไม่ให้ท่านอย่างแน่นอน แล้วเงิน100 บาทของท่านเขาทำบุญสร้างโรงพยาบาล เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเจ้าของคอแรกรอแร่เหล็กน้ำพีเอาให้ได้ นะครับคุณมีโอกาสนะครับ100 บาทเท่านั้นครับ จะมาแหม มาร้องไห้ทีหลัง
เที่ยววัดสตือภายใน นั้นช่างร่มเย็น ทุกสิ่งที่เห็นตั้งเด่นดูเป็นสง่า ปู่โตท่านสร้า งพระนอนอยู่ริมธารา ผู้คนศรัทธาบูชาให้ชีวิตมั่นคง ธูปเทียนแก้บนขนมจีนน้ำยาไข่ต้ม สำเร็จจำนงด้วยบุญส่งสมดังประสงค์ พระพุทธไสยาสน์ริมแม่น้ำป่าสักดำรง วัดสะตือสูงส่งบนบานสมดัง ใจหวัง วันที่17 เมษาของทุกๆปี วันเกิดปู่โตนี้โรงทานมากมีคับคลั่ง น้องส้มรถแห่ร้องสดแตรวงชื่อดัง รำแก้บนไม่หยุดยั้งทุกสิ่งอย่างที่ตั้งใจมา เสียงเพลงแก้บนปองปองชึ่งธรรมะบันเทิง บุญพลาร่าเริงดุจเชิงเที่ยวหมู่บ้านศีลห้า อาจารย์เหมือนเทศสอนรับพรแล้วเกิดปัญญา วัดพัฒนาเชิญมาเที่ยวที่วัดสะตือ วันที่17 เมษาของทุกๆปี วันเกิดปู่โตนี้โรงทานมากมีคับคลั่ง น้องส้มรถแห่ร้องสดแตรวงชื่อดัง รำแก้บนไม่หยุดยั้งทุกสิ่งอย่างที่ตั้งใจมา เสียงเพลงแก้บนปองปองชึ่งธรรมะบันเทิง บุญพลาร่าเริงดุจเชิงเที่ยวหมู่บ้านศีลห้า อาจารย์เหมือนเทศสอนรับพรแล้วเกิดปัญญา วัดพัฒนาเชิญมาเที่ยวที่วัดสะตือ